สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ภา พาเพื่อนๆมาดู วิลเลจนะคะวิลเลจเล็กๆของ เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า วิลเลจนี้เขาเรียกว่าโนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ airport ของ เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ มาชม ดูความแตกต่าง ของเรานะคะว่า ในเมือง อังกฤษนี้ ในสถานที่ที่เขาเป็นร้านค้าหรือว่าค้าขายนะคะ เขา เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ก็มองดูแล้วก็ดูเรียบร้อยโอเคอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ pedestrian ข้ามนะคะ เวลาที่จะมีคนเดินข้ามถนนนะคะ ไม่ต้อง กด ปุ่มหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ รถจะรู้ โชเฟอร์จะรู้นะคะว่าถ้ามีคนยืนรอที่จะข้ามถนนเราต้องให้เขาข้ามนะคะ มันจะมีอยู่ สองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งต้องกดปุ่มนะคะ อีกแบบแบบนี้ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็คนขับก็จะ ถือกฎนี้ แข็งขันมากค่ะ ดูสิคะนี่ก็คือบ้านเมืองของเขานะคะ พี่ภาก็ได้พาเพื่อนๆมาดูความแตกต่างของที่นี่แล้วนะคะ โอเคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ